สวัสดีค่ะ รอบแรกค่ะ รอบแรก ปลาได้ผัดกะเพราค่ะ ผัดสองรอบ เพราะว่ารอบหนึ่งเป็น อ่า ผัดให้ แฟนนะคะ เพิ่นก็จะบ่กินเผ็ดแต่ปานี้ใส่พริกประมาณหกหน่วยค่ะ โฟกัสอาหารบ่เนาะอาหารธรรมดามาก แต่ว่าอาหารธรรมดาทำไมมันอร่อย มันอร่อยกว่าอาหาร ทางนี้อีก แขนทรงแขนเสื้อ ไม่เรียบร้อย ติดกินข้าวกับกล้องนะ ติดกินข้าวกับทุกคนนะ ทุกคนที่มา กินข้าวนำปาเนาะ เห็นคอมเมนต์ป้าน้อยขึ้นเมื่อกี้ ว่า ไปเดินป่ามา กลับมา มากินข้าวพร้อมกับปลา ฟังปลาร้องเพลงไปด้วยในคลิปก่อน อืม กะเพราค่ะ กะเพราเนื้อ เนื้อสองรอบแล้วนะวันนี้ มีกล้องเป็นเพื่อนกินข้าว ก็จะเอาขนมอันอืมของหวานอันนี้ให้เบิ่ง สังขยา ครีมสังขยา ตั้งแต่คลิปเมื่อเช้าที่ผ่านมานะ ยังเหลืออยู่ค่ะ อืม ลูกใหญ่แล้วเขาบ่กินค่ะ เขา เขาจะกินยากกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนเฮ็ดหยังให้กินเขาค่อนข้างจะกิน ตอนนี้เขาค่อนข้างจะเลือกกินนะคะ ใหญ่แล้วเลือกกิน สงสัยจะบ่หิวอะ ถ้าหิวก็จะกินอยู่ลางเทื่อ อืม ข้าวเยอะมาก เยอะกว่าให้แฟนอีก ตักเสิร์ฟแฟนนิดเดียว ไปเอาลาดเขาด้วยค่ะ ดูเละมากอะ อืม อันนี้เปิดไว้ มื้อนี้บนมื้อที่สามแล้วค่ะ แจ่วป่ะ ลาบปลากระป๋อง ปุ้มปุ้ยค่ะ ปุ้มปุ้ยเป็น รู้สึกว่าจะเป็นขวดอ่ากระป๋องสุดท้ายค่ะ ซื้อมาจาก เมืองไทยเนาะ อยู่ที่นี่ไม่มีขายนะคะ ปลากระป๋องปุ้มปุ้ย มันมันใช้ได้นะ รสชาติดีทีเดียว ลาบปลาเอ้ยไม่ใช่ เขาเขียนว่าปลากระป๋องปรุงรส ลาบหรือเปล่า หรืออาจจะไม่มีคำว่าลาบก็ได้ มะเขือเทศไงค่ะ กินยังค่อยสิแซ่บค่ะแต่ละมื้อเนี่ย แต่ว่าหิวก็แซ่บคือเก่าค่ะ อืม เดี๋ยวกินมื้ออื่นกับมื้อค่ะปลากระป๋องปุ้มปุ้ย มะเขือเทศอยู่บ้านเราปลูก ขึ้นง่ายบ่ค่ะ ดินบ้านเราแต่ว่าดินแต่ละหม้องก็สิบ่คือกันเนาะค่ะ ดินว่าเอามาจากไหน แป๊บนึงนะ มะเขือเทศมันเป็นตะปลูกไหมคะมันเป็นแบบ วิตามิน ที่มีประโยชน์มาก วิตามินซีเยอะเลย ปลาบุบกระเทียม พอแตกค่ะ มันเป็นเม็ดอยู่เลย ปานั่งห่อของขวัญค่ะ ของขวัญปีนี้ จากที่บ้านใครบ้านมัน โควิดค่ะ คริสต์มาสปีใหม่ช่วงโควิด คิดดู โหดร้ายขนาดไหน บ่รู้เลยค่ะว่าชีวิตนะคะ มื้ออื่น มื้อฮื้อจะเกิดหยัง บ่ได้คิดว่าจะ บ่ได้ไปไทยอะ ปีกว่าสองปีนะคะ โควิดในไทย จำนวนก็ยิ่งเพิ่มขึ้น แบบว่าเชื้อโรคอะ มันอยู่ มันวนเวียนนะคะ มันบ่ได้ไปไสดอกเพียงแต่ว่า ไม่ได้รับการตรวจเฉยๆนะคะ มันก็เป็นคล้ายๆไข้หวัดธรรมดาสำหรับคนที่แข็งแรงนะคะ เพราะว่างานสังสรรค์รื่นเริงเนี่ย บ่ควรมีเลยเพราะว่า เราต้องเหมือนต้องอยู่ไผอยู่มันต้องแยกอยู่อะค่ะ คนอยู่คนเดียวนี่จะ จะสบายจะจะดีจะสะดวกเพราะว่า ไม่ต้องระวังใครในบ้าน คือดูแลตัวเองคนเดียวจบนะคะ เข้ามาในบ้านก็มีแต่รอยมือเจ้าของบ่ได้ต้องห่วงว่าไผจะติดนะคะ แต่อยู่กันหลายคนก็ ติดด้วยกัน แต่คนที่ติดเนี่ยอาจจะบ่ออกอาการก็ได้ อาจจะแค่แบบปวดหัวนิดหน่อย น้ำมูกไหลนิดหน่อย บ่ควรเสียดายแบบ บ่ได้เข้าดาวนะคะบ่ควรเสียดาย ถ้าเป็นมาแล้วมันไม่คุ้ม เสียดายเขาดาวเสียดายไปเที่ยวเสียดายไปสังสรรค์กับเพื่อน อืม อิ่มแล้ว อืม บ่อิ่มจั่งใดเนาะค่ะ หมดเหรอ ขนมปังที่จะทานนี่หมดแล้วอ่ะ มีแต่ขนมปังก้อน ที่แบบต้องปาดสไลด์ อันนั้นก็เอาไปนึ่งได้ปาก็จะเอาของหวานนี้ ใส่ตู้ อุ๊ปส์ แต่มันเป็นมันเป็นถ้วยเก่านะคะปาจะ พยายามไม่จับมา เป็นของหวานคำหนึ่งค่ะ ครีม สังขยา พี่แพตตี้ถามว่าปลาทำเองเหรอเก่งจังเลย ขอบคุณมากนะ ต้องทำเองหลายๆอย่างต้องทำเอง เพราะว่าเราสะดวกกินที่บ้าน ไม่ใช่แค่โควิดนะคะ ไม่โควิดก็ กินที่บ้านแบบ มันง่ายนะคะ ง่ายสำหรับการที่แบบว่า ไม่ต้องแต่งตัวใส่เสื้อผ้าใส่แจ็คเก็ตผ้าพันคอหมวกถุงมือแล้วกันเนาะ อ่า กลายเป็นว่าบ่ว่าจะหนาใดบ่ว่าจะหนาร้อนหนาหยัง กินข้าวอยู่บ้านมากกว่า แต่ว่ายามซัมเมอร์อาจจะแบบว่า เออ อยากออกไปนั่ง อ่าหม้องมีน้ำหม้องมีทะเลเนาะค่ะเนาะ อาจจะไปเปลี่ยนบรรยากาศแหน่ มีเปอร์เซ็นต์ออกไปข้างนอกหลายกว่ายาม ยามหนาวนะคะ ยามหนาวนี่ กินอยู่บ้านตลอดเดย์ แซ่บ อื้อหอมหอม หอมใบเตย กว่าจะไป ขับรถไป เอ่อ หาที่จอด เสียตังค์แพง ไปรออาหาร วิถีเขาร้านอาหารนะคะ เทคเอา a y อะไรก็เหมือนกัน ไม่ต่างกันนะ อยู่ไทยนี่จะรู้สึกง่ายแบบว่าถ้าใส่เสื้อผ้าอิหยังอยู่ก็ขับรถออกไปได้เลยนะคะ ไปจอดตรงนั้นแล้วก็ ฟุตบาทก็ซื้อของได้นะคะเซเว่นก็มีแต่แนวน่ากิน ร้านสะดวกซื้อมีแต่แนวน่ากิน ร้านสะดวกข้างทาง อาหาร อยู่นี่คนละอย่างคนละ feel โอ้กินอยู่บ้านมีความสุขมากกว่า นะคะ ถ้าไปไทยนะคะโอ้ถ้าคนไทยได้ไปไทยหลังจากโควิดเปิดนี่ หลังจากโควิดไม่มีแล้ว พวกเขาจะ <laughs> ไปเที่ยวกันเนาะคะเนาะไปเที่ยวเมืองไทยบ้านเกิด ไปเที่ยวแล้วอุ่นใจค่ะ หมายถึงว่า มันสุขใจ อุ่นใจนี่บ่รู้แต่ว่าสุขใจนี่สุขใจแน่นอนนะคะ ถ้าอยู่ใน ที่ที่ปลอดภัยมันก็จะอุ่นใจเนาะเนาะ นะคะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการอ่าเป็นหมู่กินข้าวเนาะค่ะ เป็นหมู่ เอ่อหมู่เว้าในคอมเมนต์แล้วก็เป็นหมู่ฟังนะคะ อ่า พยายามที่จะแบบว่าใส่อ่า ไตเติลคลิป เวลากินเราพูดบ่อยก็จะแบบว่ากินไปบ่นไปนะเนาะ แต่จังใดก็เลือกเบิ่งเอาเนาะคะเลือกเบิ่งช่องที่เจ้าของมักเจ้าของแบบ อ่ารู้สึกโอเคสำหรับการชมนะคะเนาะมันจะได้เป็นความสุขของเจ้าของค่ะความสุขของตัวเองสำคัญนะคะขอบคุณหลายๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บายค่ะ